ทำน้ำจิ้มลูกชิ้นง่ายๆ แต่รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆ แล้วก็ไม่ใส่แป้งด้วยนะคะ ไปทำกัน ก่อนอื่นก็มาคั่วพริกกันก่อนค่ะ พริกแห้งจินดา 15 กรัม พริกแห้งเม็ดใหญ่ 4 เม็ดไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็คั่วพริกของเราให้หอมเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปตำให้ละเอียดหรือตำหยาบนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อน มะเขือเทศ 200 กรัม น้ำมะขามเปียก 170 กรัม น้ำกระเทียมดอง 100 กรัม แล้วก็ตามด้วยเกลือ 15 กรัม แล้วก็ปั่นได้เลยนะคะ แต่ในคลิปเนี่ยเบลลืมใส่รากผักชีนะ ก็จะใส่รากผักชีลงไปก่อน 3-4 รากค่ะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียดไปทำขั้นตอนต่อไป วันนี้ใช้เป็นน้ำเชื่อมของมิตรผลนะคะ เพื่อนๆใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะ 600 กรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศที่ปั่นไว้แล้วลงไปได้เลย แล้วก็เคี่ยวไฟกลางค่ะไปเรื่อยๆนะคะ สูตรนี้จะไม่ใส่แป้งนะ เขาก็จะสีเปลี่ยนไปเรื่อยค่ะ แล้วก็ข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ พอเขาเริ่มเดือดช้าขึ้นแบบนี้นะ แสดงว่าเขาข้นใช้ได้แล้วค่ะ เราก็ใส่พริกที่เราตำไว้แล้วนะคะ ลงไปได้เลย แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ พอเขาเข้ากันดีแล้วก็ปิดเตาได้เลยนะคะ แล้วก็คนให้น้ำจิ้มของเราเนี่ยคลายความร้อนลงไปนะ หลังจากนั้นใส่ผักชีค่ะ ปริมาณตามชอบ พอน้ำจิ้มของเราเนี่ยเย็นตัวแล้วเขาจะข้นมากขึ้นอีกนะคะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันเบลจะใส่สูตรไว้ให้อีกทีในคอมเมนต์นะ ถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ค่ะ